สวัสดีครับ ผม Boy Pakorn นะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับในวันประวัติศาสตร์นะครับเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับในกิจกรรมปั่นจักรยาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ครับ 16 สิงหาคมนี้ครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงจักรยานนำขบวน ประชาชนที่เข้าเฝ้ารับเสด็จตลอดเส้นทาง สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเข็มพระราชทานจำนวน 100,000 อันได้ ในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2558 ลงทะเบียนได้ที่ www.bikeformom2015.com และสำนักงานเขต 50 เขต ในกรุงเทพมหานคร รับเข็มพระราชทานได้ที่สำนักงานเขตทุกเขตในกรุงเทพในวันที่ 14 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2558 และพร้อมใจกันสวมเสื้อสีฟ้า รับเสด็จตลอดเส้นทาง โดยเส้นทางการปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากพระลานพระราชวังดุสิต ผ่านถนนศรีอยุธยา สนามกีฬากองทัพบก ถนนวิภาวดีรังสิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ขากลับออกจากกรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์ ย้อนกลับเส้นทางเดิม จนถึงพระลานพระราชวังดุสิต รวมระยะทางทั้งสิ้น 43 กิโลเมตร มาร่วมกันสร้างวันประวัติศาสตร์ แสดงพลังรักสามัคคีต่อแม่ พร้อมกันทั้งแผ่นดิน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่